ตัดผมเสร็จแล้วตอนนี้พ่อก็พาโมจิ มาที่ ศาลากลางจังหวัดสระบุรีนะครับผม ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันนะโมจิก็ เดี๋ยวโมจิก็จะมาวิ่งเล่นที่สนามหญ้านี่นะครับ เนาะ เดี๋ยวโมจิวิ่งที่สนามหญ้า แต่ก่อนจะวิ่งนี่ ก่อนจะวิ่งเดี๋ยวเรา ทาแป้งให้โมจิดีกว่าเพราะว่าป้าตุ๊ก พี่ตุ๊กที่มีหมาชิวาว่าด้วยกันก็เคยบอกมาว่า ให้ทาแป้งก่อนนะ แป้งกันเห็บนะครับ เดี๋ยวโมจิทาแป้งกันเห็บก่อนนะ นี่เดี๋ยวเรามาทาแป้งกันเห็บติดขากันดีกว่า เราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะ มันเป็น ทาแล้วไม่อันตรายมันสำหรับ สัตว์ เขาเรียกว่าสัตว์ตัวเล็ก อย่างหมาเนี่ยทาได้ไม่เป็นไร หมาทาได้กินได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าอย่างพวก เห็บพวกเนี้ยไม่ได้จะไม่อยู่ไม่ได้นะครับ กันเห็บกันแมลงนะโอเคนะ เราทาแค่ตรงเท้านะ เดี๋ยวเราค่อยไปเช็ดออกตอนกลางคืน ทาเสร็จแล้วครับพร้อมไปวิ่งเล่นแล้วครับ วิ่งเล่นสนามหญ้าครับ วิ่งเล่นสนามหญ้าครับ เดี๋ยวเราจับภาพโมจิวิ่งเล่นไว้นะครับ โมจิมาทำอะไรครับวันนี้ โมจิมาทำอะไรครับ มาวิ่งเล่นครับผม มาวิ่งเล่นครับ พ่อให้โมจิมาวิ่งเล่นครับ หิวน้ำยังครับ หิวน้ำยัง หิวน้ำแล้วเหรอ หอบกัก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 เลย หอบเลย หอบเลยครับ โมจิกินน้ำหน่อย โมจิกินแบบกระบอกบีบนะครับ บีบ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  เวลาจะกินก็บีบ ไม่กินก็ดูดกลับเข้าไป มันก็ ที่ยังไม่ได้บีบก็จะไม่หก แต่ที่บีบแล้วก็คือออกมาแล้ว โมจิหาพ่อหน่อยแล้ว มองกล้องหน่อย โมจิ ทำอะไรครับเนี่ย ทำไมไม่มองกล้องเลยอ่ะสวัสดีครับผมตาเอ๋ ตาเอ๋ โมจิ bye bye ก่อนเลย วันนี้พอแล้วโมจิ bye bye ก่อนหันหน้ามา bye bye ก่อนเลย bye bye ครับ bye bye ครับโมจิ bye bye ครับ โมจิ bye bye ครับผม โมจิ bye bye ครับผมตาเอ๋ ตาเอ๋ bye bye ครับผม bye bye ครับ โมจิ bye bye ทุกคนครับ ง่วงนอนเลย ง่วงนอนเลยครับ